สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำให้รู้จักไม้มงคลอีกตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ก่อนเนี่ยไม้มงคลเราจะดังมากนะคะ นะดังมากนะคะ ไม้มงคล ตระกูลอะโกนิมาเนี่ยจะดังนะคะ เป็นที่ชื่นชอบนะคะ แต่มาระยะหลังนะคะ มีกระแสบอนนะคะ เข้ามาตีนะคะ ทำให้ไม้มงคลเราเริ่ม อาจจะซบเซาลงไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้เราจะมา รู้จักไม้มงคลนะคะ ที่พี่กันตรีได้หามานะ เพิ่งได้น้องมาก็กลัวจะลืมชื่อนะคะ กลัวจะลืมนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยบ้านพี่กันตรีเนาะมีทั้งบอนสี มีทั้งไม้มงคลนะ ก็กลัวจะลืมชื่อ เดี๋ยววันนี้จะมา ถ่ายวิดีโอคลิปเก็บไว้ด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนทองนะคะเพื่อนๆนะไม้มงคลตัวนี้ เศรษฐีเรือนทองนะคะนะ สวยงามนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ต้นใหญ่ นะอันนี้ใบของเขาจะออกสีเขียวๆนะคะนี่ใบล่างสุด ใบล่างสุดนะคะ ต่อมาก็ใบที่แตกขึ้นมาใหม่นะ จะมีใบที่แตกขึ้นมาใหม่ดูยอดนะคะ จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมด่างเขาด่างสวยนะคะ ด่างขาวสวยมากเลยและใบใหญ่นะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนทองนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เขาสวยงามนะคะ สีขาวกับสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะเศรษฐีเรือนทองนะคะ ชื่อเพราะนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะ ถ้าเห็นต้นแบบนี้เอาไม้มงคลน่ะมันมีหลายอย่างนะคะ หลายอย่างหลายชนิด หลายชนิดด้วยกันนะคะเนาะ บางทีก็จำชื่อไม่ได้นะ ก็ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอเก็บไว้นะคะ ใบของเขาจะสวยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เป็นเหมือนไม้ด่างเลย กัดสีเหมือนไม้ด่างเลยนะคะ เพื่อนๆสวยมากเลย เศรษฐีเรือนทองนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะพอเห็นปุ๊บพี่กันตรีก็ นึกชอบเลยนะคะ ซื้อมานะคะ ได้ครอบครองเลยนะคะ ชื่อว่าเศรษฐี เศรษฐีเรือนทองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ใครที่ ชื่นชอบไม้มงคลก็ไปไปหาซื้อนะคะ อันนี้ใบของเขาถ้าใบแก่หน่อยก็จะเริ่มเขียวนะคะอันนี้ ใบที่แตกยอดอ่อน ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะด่างขาว สวยนะคะใครที่ชอบไม้ด่าง ไม้ด่างก็ดูไว้เลยนะคะ เศรษฐีเรือนทองอันนี้เพิ่งแตกยอดนะคะ แตกยอดขึ้นมาสวยนะคะ ต้นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หน่อด้วยกันนะเพิ่งซื้อมาเนี่ย เราสามารถแยกหน่อได้อีกนะคะ ดูหลังใบเขาหลังใบก็สวยนะคะเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือหลังใบของเขา เศรษฐีเรือนทองอันนี้ใบแก่ใบแก่ก็จะเริ่มเป็นสีเขียว แต่ใบที่แตกยอดอ่อนก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะคะเห็นไหมคะสวยนะคะ ด่างนะคะเพื่อนๆเหมือนไม้ด่างเลย เศรษฐีเรือนทองนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นะลำต้นจะมีสีเขียวนะคะ มันมีมันมีหลายอย่างที่คล้ายกันนะคะเพื่อนๆเนาะ หลายอย่างที่คล้ายกันมากนะคะอันนี้เป็นเศรษฐีเรือนทอง ลักษณะเด่นคือใบใหญ่นะคะใบใหญ่แล้วแข็ง แล้วก้านก็หนานะคะก้านนี้แข็ง ก้านใหญ่แล้วก็ใบก็หนานะคะเพื่อนๆ จะสวยตรงใบที่เขาด่างนะคะ นะ เขาจะชอบลักษณะของแดดร่มนะคะแดดร่มรำไรนะคะไม่ชอบอยู่แดด ถ้าอยู่แดดใบเขาก็จะช้ำนะคะ จะเสียนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะ เศรษฐีเรือนทอง ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครได้เขาเป็นเจ้าของหรือจับจองเป็นเจ้าของแล้วคนนั้นก็จะ มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ อ่าเศรษฐีที่มีเรือนทองนะเพื่อนๆนะ เป็นไม้มงคลนะคะตระกูลอะโกนิมา นะ ใบมันขนส่งมาไกลนะคะเพื่อนๆนะก็เลยใบ ก็เลย ขาดนิดนึง แต่ที่เหลือไว้ก็คือความสวยงามนะเพื่อนๆนะ ซึ่งมีความเชื่อว่าใครที่ได้ไปครอบครองแล้วก็จะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง นะคะ เศรษฐีที่อยู่ในบ้านที่มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เศรษฐีเรือนทอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำให้รู้จักไม้มงคลอีกตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ก่อนเนี่ยไม้มงคลเราจะดังมากนะคะ นะดังมากนะคะไม้มงคล ตระกูลอะโกนิมาเนี่ยจะดังนะคะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ แต่มาระยะหลังนะคะมีกระแสบอนนะคะเข้ามาตีนะคะ ทำให้ไม้มงคลเราเริ่ม อาจจะซบเซาลงไปนิดนึงนะคะแต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้เราจะมา รู้จักไม้มงคลนะคะที่พี่กันตรีได้หามานะเพิ่งได้น้องมาก็กลัวจะลืมชื่อนะคะ กลัวจะลืมนะคะเพราะว่าเยอะมากเลยบ้านพี่กันตรีเนาะมีทั้งบอนสี มีทั้งไม้มงคลนะก็กลัวจะลืมชื่อเดี๋ยววันนี้จะมา ถ่ายวิดีโอคลิปเก็บไว้ด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนทองนะคะเพื่อนๆนะไม้มงคลตัวนี้ เศรษฐีเรือนทองนะคะนะ สวยงามนะคะต้นใหญ่ด้วยนะคะต้นใหญ่ นะอันนี้ใบของเขาจะออกสีเขียวๆนะคะนี่ใบล่างสุด ใบล่างสุดนะคะต่อมาก็ใบที่แตกขึ้นมาใหม่นะจะมีใบที่แตกขึ้นมาใหม่ดูยอดนะคะ จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมด่างเขาด่างสวยนะคะ ด่างขาวสวยมากเลยและใบใหญ่นะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนทองนะคะเพื่อนๆลองดูนะ เขาสวยงามนะคะสีขาวกับสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะเศรษฐีเรือนทองนะคะ ชื่อเพราะนะคะชื่อเป็นมงคลมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเห็นต้นแบบนี้เอาไม้มงคลน่ะมันมีหลายอย่างนะคะหลายอย่างหลายชนิด หลายชนิดด้วยกันนะคะเนาะ บางทีก็จำชื่อไม่ได้นะ ก็ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอเก็บไว้นะคะ ใบของเขาจะสวยนะคะเพื่อนๆลองดูนะเป็นเหมือนไม้ด่างเลย กัดสีเหมือนไม้ด่างเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลย เศรษฐีเรือนทองนะคะก็ไม่ค่อยเห็นเนาะพอเห็นปุ๊บพี่กันตรีก็ นึกชอบเลยนะคะซื้อมานะคะ ได้ครอบครองเลยนะคะชื่อว่าเศรษฐี เศรษฐีเรือนทองนะคะก็เป็นไม้มงคลนะคะใครที่ ชื่นชอบไม้มงคลก็ไปไปหาซื้อนะคะ อันนี้ใบของเขาถ้าใบแก่หน่อยก็จะเริ่มเขียวนะคะอันนี้ ใบที่แตกยอดอ่อน ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะด่างขาว สวยนะคะใครที่ชอบไม้ด่าง ไม้ด่างก็ดูไว้เลยนะคะ เศรษฐีเรือนทองอันนี้เพิ่งแตกยอดนะคะ แตกยอดขึ้นมาสวยนะคะ ต้นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หน่อด้วยกันนะเพิ่งซื้อมาเนี่ย เราสามารถแยกหน่อได้อีกนะคะ ดูหลังใบเขาหลังใบก็สวยนะคะเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือหลังใบของเขา เศรษฐีเรือนทองอันนี้ใบแก่ใบแก่ก็จะเริ่มเป็นสีเขียว แต่ใบที่แตกยอดอ่อนก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ด่างนะคะเพื่อนๆ เหมือนไม้ด่างเลย เศรษฐีเรือนทองนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นะลำต้นจะมีสีเขียวนะคะ มันมีมันมีหลายอย่างที่คล้ายกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ หลายอย่างที่คล้ายกันมากนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนทอง ลักษณะเด่นคือใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แล้วแข็ง แล้วก้านก็หนานะคะ ก้านนี้แข็ง ก้านใหญ่แล้วก็ใบก็หนานะคะ เพื่อนๆ จะสวยตรงใบที่เขาด่างนะคะ นะ เขาจะชอบลักษณะของแดดร่มนะคะ แดดร่มรำไรนะคะ ไม่ชอบอยู่แดด ถ้าอยู่แดดใบเขาก็จะช้ำนะคะ จะเสียนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวลองมาดูนะ เศรษฐีเรือนทอง ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครได้เขาเป็นเจ้าของหรือจับจองเป็นเจ้าของแล้วคนนั้นก็จะ มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ จะได้เป็นเศรษฐีนะคะ อ่า เศรษฐีที่มีเรือนทองนะเพื่อนๆนะ เป็นไม้มงคลนะคะ ตระกูลอะโกนิมา นะ ใบมันขนส่งมาไกลนะคะ เพื่อนๆนะ ก็เลยใบ ก็เลย ขาดนิดนึง แต่ที่เหลือไว้ก็คือความสวยงามนะเพื่อนๆนะ ซึ่งมีความเชื่อว่าใครที่ได้ไปครอบครองแล้วก็จะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง นะคะ เศรษฐีที่อยู่ในบ้านที่มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ เศรษฐีเรือนทอง ค่ะทีนี้เรามาดู ดูดินนะคะ ดินที่ปลูกนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเขาปลูกขายเนี่ยเขาจะเน้นกากกาบมะพร้าวเลยนะ กาบมะพร้าวสับ ดินนะกับกาบมะพร้าวสับเนี่ยใส่ครึ่งต่อครึ่งเลยเพื่อนๆ จะทำให้รากของเขาเดินดีนะคะ แล้วก็ รากเดินดีแล้วก็แตกยอดนะคะ แตกกอไวนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นหญ้าหรือเป็นอะไรนะคะ หรือเป็นดอกไม้ ยังไม่เอาออก เนี่ยเบามากเลยนะคะ ส่วนผสมเขาก็จะมี อ่ากาบมะพร้าวเนี่ยนะ กาบมะพร้าวครึ่งต่อครึ่งเลยผสมดินลงไป ก็จะทำให้รากงอกดีนะคะ แล้วก็ จะทำให้แตกไวด้วยนะคะ เนาะ อันนี้มีสี่ต้นนะเพื่อนๆ ถ้าพี่กันตรีแยกก็ได้อีก สามกระถางนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ชมก่อนนะคะ นะ เป็นไม้ ตระกูลอะโกนิมาสีเขียวขาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หรือด่างนะคะ ลายด่างแบบนี้ นะคะลายด่างแบบนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนทอง เศรษฐีเรือนทองนะคะจำด้วยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็ได้ยอดใหม่ขึ้นมาอีก นี่เนี่ยแตกใบอีกหนึ่งใบ นี่อีก หนึ่งใบนะคะเราจะได้ยอดใหม่อีกสองใบ แล้วต้นใหม่อีก สามต้นแยกได้อีกสามต้นนะเพื่อนๆนะ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้น้องมา ได้น้องมาอยู่ในบ้านนะคะเศรษฐีเรือนทอง สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย ก็ดูไว้นะคะถ้าใครชอบไม้ตระกูลอะโกนิมานะคะ ก็ที่ใครชื่นชอบตระกูลอะโกนิมานะคะ ซึ่งมีเยอะมากเลยชื่อต่างๆเยอะมากเลยก็ใครที่ชอบไม้ด่างเขียวขาวแบบนี้ก็เลือกได้เลยนะคะ เศรษฐีเรือนทองนะคะ เหมือนไม้ด่างเลยเพื่อนๆเนาะไม่ต้องไปเอาด่างหลายหมื่นหลายเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะเอาตัวนี้แหละ เศรษฐีเรือนทองนี่ก็สุดยอดละนะคะความสวยของเขา เป็นไม้ด่างเลยนะคะ เศรษฐีเรือนทองตระกูลอะโกนิมา ไม้มงคลนะคะ ช่วงนี้กระแสบอนก็จะดังก็จะทำให้ไม้มงคลเรา ซบเซาไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ซบเซานะแต่ก็มีผู้นิยมเยอะนะคะ ไม้มงคลก็มีผู้นิยมก็ยังขายได้ตลอด แต่กระแสบอนนี่ก็ถือว่าแรงมากเลย แรงทั้ง พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะคะเนาะ กระแสบอนก็จะแรงกว่า แต่อันนี้ก็ยังเป็นที่นิยมนะคะไม้มงคลตัวนี้ เศรษฐีเรือนทอง ขาวด่างนะคะ ไม้ด่าง สวยมากเลยเพื่อนๆลองดูนะยอดของเขา ตัวนี้ก็ใบจะเป็นเชื้อรานิดนึงนะคะเกิดจากน้ำฝนนะเพื่อนๆเนาะ น้ำฝนนี่ทำให้เป็นเชื้อราได้นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลย หาไว้นะคะเพื่อนๆเศรษฐีเรือนทองนะ ชื่อเขาเป็นมงคลมากเลย ใครได้ไว้แล้วจะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข มีความร่มเย็นนะคะ เพื่อนๆเนาะ ลองหาไว้กันนะคะ